สวัสดีครับวันนี้พบเขยริมฝั่งโขงอีกครั้งหนึ่งนะครับพามาชมสวนนะครับฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็นสระเลี้ยงปลาพวกปลานิลนะครับ อันนี้อัปเดตล่าสุดแล้วครับ ฝั่งนี้จะเป็น สระน้ำตื้นนะฮะว่าจะ มีโครงการเลี้ยงกบอยู่นะครับปีใหม่นะครับรอติดตามดู นะครับว่าจะได้เลี้ยงจริงๆไหมนะครับรอดูก่อนนะครับก็พาชมไปเรื่อยๆนะครับก็จะมี ต้นมะพร้าวนะครับที่เราได้ลงไว้เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก็ ฝั่ง ซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับฝั่งไม่ใช่ฝั่งนี้นะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ลงก่อนอันนี้ลงทีหลังนะครับลงถัดจาก ฝั่งซ้ายมือมาประมาณปีหนึ่งอันนี้อายุ ประมาณ2ปีนะครับฝั่งนี้2ปี นี่2ปีนะครับเนี่ยครับฝั่งนี้ลงรุ่นแรกเลยนะครับโตแล้วประมาณ 3-4 ปีละ ก็รอติดตามดูว่าจะออกดอกออกผลเมื่อไหร่นะครับ พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะสดชื่นแจ่มใสมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝน นะครับช่วงหน้าฝนมันก็เลยดูแบบสดชื่นนะฮะ ฝั่งมันก็จะเป็นกระท่อมนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ